ยกมาลูกเอาสองแยกก่อน เออเอามาหมดเลย คนนี้ก่อน แต่แม่ยกหนูไปเขียนชื่อใส่กระดาษมา เขียนเขียนเขียน พวกหนูอ่ะ
อ๋อ
เขาเขียนชื่ออยู่แล้ว
ก็เขียนคนที่อยู่ที่บ้านทั้งหมด
ฮะ เขียนคนลูกเต้าเขียนได้ใช่ไหมลูก
ได้หมด
อะไร ไม่ตกไม่ตก แหวนก็เที่ยวถามว่าตรงนี้ใช้อะไรอะไร ครับ
แล้ว
ตำราเจ้าที่เรามีเศรษฐกิจพอเพียง
ใบสีนี่
เอาไว้เอาขึ้นภาษาเลย
ใบสีนี่ตั้งเลยเหรอฮะอ่าไปตั้งเลยหนุ่ม
ตั้งภาษา
ไอ้
เอาช่วยกัน
ทางทางนู้นก็จัดให้หมดเลยครับ ที่ที่เนี่ยที่ที่ที่ขายสารนะ
อ๋อเหรอมี
ครับเขาจัดชุดให้หมดเลย
เอาใบสีไปตั้ง ไปเช็ดให้ตรงนี้ เรายกไปก่อนเรายกให้สองอันไป
ผมไม่ได้
ไว้ข้างใน
แม่
ให้จุดไว้ก่อนเดี๋ยวถามว่า
ตั้งไว้ก่อนไง
นี่จุดตั้งไว้นะ
ตั้งไว้ก่อนไง
ตั้ง
ตั้งได้ไหมไปดูดิเผื่อตั้งได้เลย
ได้ นี่เดี๋ยวนี้ตั้ง
ยังไม่ต้องจุด
โอ้โหต้องต้องเอาตรง
แก๊สอยู่นู่น ที่กระได ต้องวาง ต้องวางโต๊ะใช่ไหม
พอพอจบอ่ะ อ๋อ
ที่ก่อนจะลงอะไรก็ลงมาเลยเทวดา
แม่พูดอะไรอ่ะ
เทวดา ไม่ ฝนไง ได้ยินชื่อ
ได้
เรือ
เออจะถามให้ ถามเจ้าที่แล้ว เจ้าที่แล้ว ถามเลยพ่อ พ่อทำเสร็จยัง โอ้เจอแล้ว โอ้โหเอ้านะนี่ผม ไม่เปียกแล้ว โอเคโอเคฝนฝนก็ลงแล้ว ลงมาสองวัน หัวหน้าเลย งานนู่นกลางเดือน
เอมายัง เอวัง สอนะสอทอสอสอทาสอยะ ลุเกินลอยพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิสีโลเม พุทธเทวันจะวันนะวันเนพุทธเทวันจะโลเมธรรมเทวันจะวันนะวันเนธรรมเทวันจะโลเมสังฆเทวันจะวันนะวันเนสังฆเทวันจะโลเมพุทธเทวันจะวันนะวันเนพุทธเทวันจะโลเมสังฆเทวันจะวันนะวันเนธรรมเทวันจะโลเมสังฆเทวันจะวันนะวันเน สังฆเทวันจะอุกาสะอุกาสะอุกาสะบูรพารัศมิงพุทธนัง บุรพาสิงห์ธรรมเมตังบุรพาสิงสังขานังทุกโรคพยัง วิวันเชเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันเชเยสัพพะทนังสัพพะราพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโต อาคเนรัตมิพระหุนังคเนสิงห์ธรรมเมตังเนสิงห์สังขานังทุกโรคยัง วิวันเชเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเชเยสัพพะทนัง สัพพะราพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขัน ทักษิณรัศมีพระตังทักษิณสังฆพระธรรมเมตังทักษิณสังฆานังทุกโรคยังวิวันเทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทเยสัพพะทนัง สัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโต ขอรดีรัศมีพระพุทธังพระดีสิงห์ธรรมเมตังขอรดีสิงห์ธรรมพระสังฆานังทุกโรคยังวิวันเทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทเยสัพพะทนังสัพพะราพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโตปัจจิมรัศมีพระพุทธังปัจจิมสิงห์ธรรมเมตัง ปัจจิมรัศมีสังฆานังทุกโรคยังวิวันเทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทเยสัพพะทนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขัน พายัพรัศมีพระพุทธังพายัพพระธรรมเมตังพายัพสังฆานังทุกโรคยังวิวันเทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทเยสัพพะทนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโตอุดรรัศมีพระพุทธังอุดรสิงห์ธรรมเมตัง อุดรรัศมีสังฆานังทุกขโรคยังวิวันเทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเชเยสัพพะทนังสัพพะราพังพระวันตุเม รักขันโตสุรักขันโตอีสานรัศมิพระพุทธนางอีสานสิมิพระธรรมเมตัง อีสานสิมิพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันเชเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเชเยสัพพะทนังสัพพะราพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโตอากาลสมิพระพุทธนาง อากาศรัศมิพระธรรมเมตังอากาศรัศมิพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันเทเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทเยสัพพเวียนบ้านเรือนและสิ่งที่แสดงนี้ ด้วยพระองค์การนิรุตตังชาตังพระวันตุเมนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ครอบครัวนี้จงเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เงินทองไหลมาเทมาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั่วกันทุกท่านทุกคนณบัดนี้ด้วยเถิด ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน เก่าแก่และดั้งเดิม ที่ปกปักรักษา บริเวณบ้านเรือน และที่ดินของข้าพเจ้า ทุกทุกท่าน ทุกทุกโฉนด ซึ่งข้าพเจ้า ไม่สามารถจะทราบชื่อได้
ไม่สามารถจะทราบชื่อได้
ตั้งแต่สมัยโบราณ จนถึงปัจจุบันนี้ มีดวงวิญญาณของท่านพญานาคราช ปู่ย่าปู่ย่าตายาย แม่ธรณี แม่คงคา เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา รุกขเทวดา เทพยดา นางฟ้าและนางไม้ กุมารากุมารีทั้งหลาย จงมารับ มาฉัน มาเสวยเครื่องวรามิสังเวย นานาชนิด ที่ข้าพเจ้า พร้อมด้วยครอบครัว นำมาถวายในวันนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน ด้วยเทอญ มาเงินทองไหลมาเทมานะ คนชั่วคนจังไรอย่าได้เข้ามาในบ้านเรือนนี้ ขอให้คนดีคนมีปัญญา เข้ามาในบ้านเรือนนี้ช่วยทำมาหากิน เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีได้เทินนะหาเงินหาทองนะลูกนะ มันเป็นเรื่องเป็นราวลุงตายแล้วหนูก็ ทำอย่างลุงเนี่ยนะ ไม่ต้องไปเอาหมอที่ไหนหรอก
ครับ
แล้วโดนก็หลอกเปล่าๆทำอย่างลุงเนี่ยแหละ
ครับ
จ้า
ช้าง
ถุนนะในบ้าน
ไว้ที่ไว้
บ้านพัง ใช่
ช้างตัวใหญ่ไว้ที่ถุน
หน้าออก ขอเชิญดวงวิญญาณของท่านพญาฉัตรทันเอาถถุนบ้านแล้ว
ครับ
เออ ขอเชิญดวงวิญญาณของท่านพญาฉัตรทันพญาช้างใหญ่ เป็นช้างที่นำมาพระเวสสันดรพระมัทรีเข้าเวียงเข้าวัง มีความสุขความเจริญ ขอจงเอาท่านเจ้าของบ้านพร้อมด้วยวงศาคณาญาติ มีโชคลาภก้อนใหญ่ๆอย่างพญาฉัตรทันหันหน้าออกมา เหมือนอย่างพญาฉัตรทันที่ถวายกับพ่อปู่ชัยมงคล ในคราวครั้งนี้ได้เถิดและขอเชิญดวงวิญญาณของท่านพญาม้ากันทกา เป็นม้าที่นำมาพระสิทธัตถกุมารสำเร็จพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอจงนำเอาท่านเจ้าของบ้านพระวงศาคณาญาติประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จทุกประการณบัดนี้ได้เถิดทำอะไรขอสำเร็จ ขึ้นบันไดทีละขั้น หันหน้าเข้า หันหน้าเข้าแล้วก้มหน้าไปแล้วก็จับหน้า
หันหน้าเข้า ขึ้นบันไดก็ต้องหันหน้าขึ้น
ขึ้น
ค่อยๆขึ้นทีละขั้น
โดน
เดี๋ยวลูก
ตัวจะหล่น
ตรงนู้นก็ได้ไปยืนตรงนู้นเลยลูก
บันได
ตรงนู้นมาเห็นลูกเห็นไหมลูก
จับตรงๆเออ
เห็นก็ถ่ายเลย
สาธุอุกาสะอุกาสะอุกาสาพุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังภูมิเทวานัง อาราธนานังข้าพระเจ้าขออาราธนาขออัญเชิญและขอเชิญพระกงกลางนะตรงนะ
ไม่ต้องการ
เจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่ทั้งเก้าพระองค์มีพระชัยมงคล เป็นต้นจงขึ้นสิงสถิตยังโรงศาลประจำบ้านเรือนของคุณบุญสืบคุณหนึ่งฤทัย คุณบุญยนัทและเด็กชายนนทนนทพัฒน์บุญเชิด ขึ้นบันได
ไม่ต้อง
ขึ้นบันไดขึ้น
อ๋อ
เอามาเชิญ
เอาไปสองคนลูกไป หนุ่มขึ้นไปก่อนหนุ่มเดินขึ้นไป
ตาเชิญตาขึ้นมา ตา หน้าเข้า
หันหน้าขึ้นบันได
ถ่ายลูกถ่ายลูก
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
เห็นไหม
วิญญาณังอาราธนานังข้าพเจ้าขออาราธนาขออัญเชิญและขอเชิญดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน เก่าแก่และดั้งเดิมที่ปกปักรักษาบริเวณบ้านเรือนและที่ดินแปลงนี้ทุกๆท่านทุกโฉนดซึ่งข้าพเจ้าไม่สามารถจะทราบชื่อได้มีดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายแม่ธรณีแม่คงคา
ข้างในเลย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดาเทพยดา นางฟ้านางไม้กุมารากุมารีทั้งหลายจงขึ้นสิงสถิตในโรงศาลประจำบ้านเรือนของคุณบุญสืบคุณหนึ่งฤทัยคุณคุณบุญชนัทและเด็กชายนนทพัฒน์บุญเชิด
ค่ะ
ขึ้นมาขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได หันหน้าครับขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โดดเลย ช้าช้านะ ขอเชิญคนใช้ของพ่อปู่ชัยมงคลทั้งหลายทั้งชายหญิงจงขึ้นสิงสถิตยังโรงศาลประจำบ้านเรือนของคุณบุญเสริม คุณหนึ่งฤทัย คุณนัทคุณบุญยนัทและเด็กชายนนทพัฒน์บุญเชิด เข้าในเข้าในศาล เข้าใน วางนี้วางนี้วางด้านตะวันออก วาง
ซ้าย
โดยมีพ่อสมบัติและแม่ สุรีสิริแม่สุรีสิริพงษ์เป็นประธานช่วยหาเงินหาทองหาโชคหาลาภหาทรัพย์หาสมบัติมาให้ท่านเจ้าของบ้านขอให้ของบ้านเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ให้เงินทองไหลมาเทมาคนชั่วคนจังไรจะได้เข้ามาในบ้านเรือนนี้ขอให้คนดีคนมีปัญญาเข้ามาในบ้านเรือนนี้ช่วยกันทำมาหากินให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิดนะ หน้าออกนี้นะ จับไว้นะ ขอเชิญดวงวิญญาณของท่านพญาฉัตรพันธ์พญาช้างใหญ่เป็นช้างที่นำองค์พระเวสสันดรพระมัทรี เข้าเวียงเข้าวังขอจงนำเอาคุณคุณสืบคุณหนึ่งฤทัย คุณเด็กชายคุณนายนายบุญญนัทและเด็กชายนนทพัฒน์คุณเชิดพร้อมด้วยคุณสมบัติและคุณสุรีสิริพงษ์ จงมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆมาจากพญาฉัตรพันธ์ที่ถวายกับพ่อปู่ชัยมงคลในคราวครั้งนี้และขอเชิญดวงวิญญาณของท่านพญาม้ากันทกะ เป็นม้าที่นำมาพระสิทธัตถกุมารสำเร็จเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอจงนำเอาขอจงนำเอาคุณบุญสืบ คุณหนึ่งฤทัยคุณนัทคุณบุญญนัทและเด็กชายนนทพัฒน์คุณเชิดคุณสมบัติและคุณสุรีสิริพงษ์จงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จเหมือนองค์สิทธิทัตขอองค์เหมือนองค์สิทธัตถกุมารสำเร็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เชิญ เข้า ถอยหลัง ขอเชิญพ่อปู่ชัยมงคลจงรับเอาละครโรงใหญ่นี้ไว้ซึ่งคุณบุญเสิร์ฟคุณหนึ่งฤทัยคุณบุญญนัทและคุณเด็กชายนนทพัฒน์คุณเชิดคุณสมบัติคุณสุรีสิริพงษ์ ถวายให้ในวันนี้ขอจะรับไว้ไม่ได้รับแล้วขอจงได้โปรดให้ศีลให้พรให้ท่านเจ้าของบ้านพร้อมด้วยบิดามารดาจงประสบความสุขความเจริญตลอดไปณบัดนี้ด้วยเถิด อ้าวหันหน้าเข้า กลับเลยนะกลับหน้าเข้านะ หันหน้าเข้าก็ได้หันหน้าหันหน้าเข้า หน้าเข้าหาพ่อปู่ เออ เดี๋ยวไปหลวงพ่อโสธรเลยวันนี้วะ ดูแล้วละครเขาลำหันหน้าไปทางไหน
อ๋อครับ
ก็พาแม่
หันหน้าเข้าหันหน้าเข้า
เออถามมันได้
หันหน้าเข้า
ใช่ไหมยาย
ใช่
ทำไมชายโดนไหม เข้าไปแถวโน้น หางเท่ากันแล้วเลยนะ
หนุ่มเอาหางเท่ากัน
อ่าได้ได้ได้เอาได้เอาแล้วเอาแล้ว เข้า
อ่าเท่าแล้วเท่าแล้ว อ่าเท่าแล้ว
เดิน
หนึ่งแล้วดาวดาวเรืองพวงนั้นอ่ะ ระวังลื่น จับดีๆ
ลื่นเลย
ระวัง แล้วอย่างกูมันไม่ แฝงนี่แหละตามันแตก
แขวนเหรอ
อันนึง บอกแฝงแฝงนี่แฝงลำพู
อ๋อแขวนยอดยอด